อีกหนึ่งเรื่องราวดีๆ ที่เหล่าหมูยอแฟนคลับของคู่จิ้นหนุ่มสุดฮอตหยิ่นอานันท์และวอร์ วนรัตน์นะครับร่วมกันโดเนทโปรเจกต์ในวันคล้ายวันเกิดของหนุ่มวอร์ที่ผ่านมา โดยนำเงิน 88,000 บาทไปสร้างบ่อปลาวนรัตน์ให้กับโรงเรียนบ้านเด่นชาติจังหวัดอุตรดิตถ์ครับ ซึ่งตอนนี้ก็สร้างเสร็จเรียบร้อยแล้วด้วย ซึ่งก่อนหน้านี้ทั้งคู่ก็ยังได้ร่วมกันส่งกำลังใจให้กับทีมบุคลากรทางการแพทย์ และผู้ติดเชื้อโควิด -19 โดยการส่งมอบอุปกรณ์ทางการแพทย์ ชุด PPE หน้ากากอนามัย และน้ำดื่มให้กับโรงพยาบาลสระบุรี เพื่อนำไปใช้ในการช่วยเหลือผู้ป่วยอีกด้วยครับ
ก็รู้สึกดีครับเพราะว่ามันไม่ใช่แค่จังหวัดสระบุรีนะผมเห็นแบบหลายหลายที่เลยหลายจังหวัดเลยบางทีก็เห็นบ้านผมเหมือนกันอยู่แถวอำเภอผมอ่ะก็มีคนไปบริจาคเหมือนกันก็รู้สึกว่า ดีใจที่เขาแบบรวมพลกันไปทำอะไรสิ่งดีๆให้แก่คนอื่นนะครับ
อืม ใช่ก็อย่างที่บอกแต่ว่าอย่างที่เราแบบเจาะจงอย่างแบรนด์ไงเราไปรูปแบบแบรนด์ที่แบบไปใช่สระบุรีแล้วตอนนั้นเขาแบบเหมือนลงข้อความในเฟซเลยว่าแบบขาดแคลนอะไรเงี้ยเราก็เลยแบบไปเติมตรงนู้นที่เห็นแล้วก็มีแฟนๆเราก็ที่แบบว่าที่อื่นด้วยแบบ
อ่า อืม
ยิบยิบย่อยๆไปครับก็ช่วยเหลือแบบเขาเรียกว่าอะไรหลายๆที่เนาะแบบไม่ได้เจาะจงที่ไหนที่เดียว
ปลาอ๋อบ่อปลา เป็นน่าจะเป็น ถ้าดูไม่ผิดน่าจะเป็นบ่อที่เพาะเลี้ยงปลาไว้สำหรับ กินให้น้องๆนักเรียนใช่ไหมครับถ้าเกิดผมดูที่ดูมา ก็ดีดีครับรู้สึก 80,000ใช่ไหม
แปด 80กว่าล้าน
80กว่า
80กว่าล้าน
80,000 ล้าน
กว่าล้านอ่ะ
80,000 กว่าล้านคุณเอามาทำบ่อปลาดีดีมากผมรู้สึกว่า เป็นอะไรที่สร้างสรรค์ครับแล้วก็ เรามาลุ้นกันว่า จะเป็นปลาสายพันธุ์อะไรที่เขาจะเพาะพันธุ์ก็ดีนะดีนะเพราะว่าโอ้โหสเตอร์เจียนอ่ะปะโอ้โห
คาเวียร์เปล่า เออพอป่ะไข่คาเวียร์ไป
10กว่าปีกว่าจะได้กิน 10กว่าปีกว่าจะได้กิน
เวียร์ไป
10 กว่าปีกว่าจะได้กิน
เพาะพันธุ์ปลาให้เด็กกินก็ได้แบบโอเมก้าอะไรอย่างงี้
อ่า
ปลามันแบบออกลูกเยอะ ก็กินได้ตลอดก็มันเป็นสัตว์ที่บริโภคได้ง่ายอะครับ ก็ดีใช่ใช่ใช่ครับ
แล้วก็ปล่อยปลาดุกลงไปตัวหนึ่ง
แล้วก็ปล่อยปลาดุกลงไปตัวหนึ่ง
ก็จบกินไข่
ก็กลายเป็นบ่อปลาดุกแทน
<laughs> อันจริงๆแต่ว่าบ่อผมก็แนะนำนะเลี้ยงปลาดุกก็ดีเพราะว่าผมก็เคยเลี้ยงปลาดุกอยู่บ้านก็แบบโตไวมากเลี้ยงแบบโตตอนตัวเล็กๆเลยจนมันโตเลยแบบตอนแรกกะจะเลี้ยงไว้กินก็พอโตแล้ว
<laughs> มันมีความผูกพันเข้ามาเกี่ยว
ไม่กล้ากินไม่กล้ากินปลาดุก
ผมกินแบบร้านส้มตำอะไรเขาก็มีเสียบไม้เฮ้ยเนื้ออร่อยนะ
ไม่หมายถึง ไปกินแบบตามร้านอาหารนะกล้าแต่ว่าปลาดุกตัวเองอ่ะไม่กล้ากินที่เลี้ยงไว้
อ๋อ อ่าเข้าใจ feel
ขอขอบคุณที่ติดตามรายการ Entertainment Day นะครับ ทางช่อง TrueInsideHD เรายังมีคลิปดีๆแบบนี้อีกมากมายครับ ฝากกด subscribe แล้วก็กดกระดิ่งกันด้วยแหละครับ รวมถึงติดตามสดๆ ก็ได้เหมือนกันที่ Facebook Fanpage ของ TrueInsideHD และเราก็ยังมีโซเชียลมีเดียอีกหลากหลายช่องทางฮะสามารถคลิกได้ที่ลิงก์ใต้วิดีโอนี้ได้เลยครับ